ขอเด็ดเด็ดขอเด็ดเด็ด
เมียน้อยเรียกชูแต่ถ้าเมียรู้ต้องเรียกกูไผ่ได้ครับ
วันนี้ยินดีต้อนรับกันด้วยนะครับผมนะฮะกับดีเจตั้มสายบันเทิงจัดไปเต็มๆ
และแล้วความฝันของพี่น้องคนไทยก็เป็นจริงสักทีนะฮะ ศาลตัดสินแล้วนะครับ หมดวาระการเป็นผู้นำ8 ปีนะฮะ <laughs> ขอบคุณนะครับ ผู้นำ8 ปีที่ผ่านมาครับทุกเรื่องราว คนไทยจะจดจำนะฮะ <laughs> ไปแล้วไปรับอย่าได้กลับมานะครับ และที่สำคัญนะครับ รักษาการคนต่อไป ก็คงเป็นลุงป้อม ถามอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ได้เวลาฉลองแล้วนะครับ ศาลตัดสินแล้วนะครับ สั่งการเป็นแบบเอกสาร แต่ไม่ได้แถลงการ <laughs> เป็นที่แน่นอนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลาก่อนครับ ประยุทธ์จันทร์โอชา <laughs> โอ้ย ดูแลตัวเองให้ดีๆนะจ๊ะ ไม่ต้องเป็นห่วงคนไทยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวคนไทยดูแลตัวเองได้ ขอบพระคุณ ครับลุงครับ ขอบคุณครับ